สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้อยู่กับบอร์ดเครื่องซักผ้าของ toshiba นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอในคลิปบ่อย อาการนะครับ เปิดเครื่องติดแล้วดับคืน ถ้ากดปุ่มแช่นี่ กดได้นะ ปล่อยมือ ดับเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องปิดเครื่องนะ ก็ กดแค่นี้ก็ สังเกตได้นะครับว่า ตัว รีเลย์มันไม่ต่อนะ นะครับ ก็มาเช็ค อ่า ถ้าติดแบบนี้นี่ ไฟ ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์อะไรน่าจะมีหมดนะครับ แต่ว่าไฟ เลี้ยงรีเลย์เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ จุด วัดแรกเลยนะครับ เป็นไดโอดตรงนี้ เห็นไหม ซี หนึ่ง ซี แปด นะครับ เดี๋ยวดูตำแหน่งให้ น่าจะ ดี แปด น่าจะ ดี แปด นะครับ D D dog นะครับ แปด ตอนนี้นะครับ ฝั่งด้าน แถบดำๆนะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งไม่มีแถบดำจะเป็นขั้วบวก เออขั้วลบนะครับ ถ้าวัดไฟนะ แต่ว่าถ้าตัวอุปกรณ์ของมันก็คือเป็นฝั่งลบนะครับ ก็ให้เราทำการวัดไฟตรงนี้ต้องมี สิบสอง โวลต์ กดเปิดเครื่องปุ๊บ ต้องมี สิบสอง โวลต์ วัดอย่างนี้เลยนะครับ ดูตามสายมิเตอร์ก็ได้นะครับ ติดไฟไม่มีนะครับ สิบสอง โวลต์ไม่มี ถ้าไม่มีไฟตรงนี้ไปเช็คตรงไหนต่อนะครับ เช็คตรง jump นะครับ jumper ตัวนี้นะครับ jumper เบอร์แปดนี่ เจ แปด นะครับ เป็น ไฟลบนะครับ เจ เก้า เป็น ตัวเลี้ยงรีเลย์นะครับ เดี๋ยววัดดูนะเฮ้ย สั่งนี้ มีไฟมานะครับสิบสองโวลต์นะ ไม่แน่ใจเห็นมิเตอร์มิเตอร์มันมองไม่ชัดนะ มีไฟนะครับ คือ J อะไรวะเมื่อกี้ เจ แปด เป็นไฟลบนะครับ เจ เก้า นี่เป็น ไฟบวกสิบสองโวลต์สำหรับเลี้ยงรีเลย์นะครับ ส่วน เจ เจ็ด นี่เป็นเป็นบวกสิบสองโวลต์เลี้ยงวงจรนะ ตามคลิป อ่าก่อนๆนั้นนะครับ ก็จะมีเห็นบ่อยนะครับในจุดตรงนี้ ทีนี้ ไฟเลี้ยงรีเลย์มาถึงตรงนี้ แต่ทำไมวัดตรงนี้ไฟไม่มีนะครับ แน่นอนว่าปริ้น ขาด นะครับ แน่นอนว่าปริ้นขาดแน่นอน เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะ นะครับ ก็ฟัง วัดฝั่งขั้วบวกก่อนเนาะ อ่า ฝั่งขั้วบวกไม่ขาดนะครับ เนี่ย J เจ เก้า กับฝั่งขั้วบวกที่ไดโอดเนี่ยที่รีเลย์เนี่ยนะครับ ไม่ขาด มาดูฝั่ง เจ แปด นะครับฝั่งขั้วขั้วลบ อ่าฝั่งนี้ขาดไม่ติดนะ นะครับ ก็ ลองวัดที่ตัว opto ดูสิ ก็จาก opto มา jump ก็ไม่ขาดนะครับ แน่นอนว่ามันไม่ขาดอยู่แล้วจาก jumper เอ้ยจากไดโอดมา ตัว เจ แปด เนี่ยเพราะว่ามันมันตัววงจรมันยังเปิดติดอยู่นะครับยังเลี้ยงได้อยู่ ทีนี้มันขาดก็คือ ขาดระหว่าง ตรงนี้มาหาตัวรีเลย์ นะครับ ไม่ติด นะครับ โดยตัว jumper ข้างตัวรีเลย์เนี่ยก็เป็นขั้วลบเหมือนกันนะครับ ผมวัดเทียบกับตัว วัด เข้าหาตัวไดโอด วัดเข้าหาตัวไดโอดเนี่ยยังไม่ขาดนะครับตัวปริ้นตรงนี้ยังติดอยู่ ทีนี้ มันก็น่าจะขาดมาจาก จากนี่มาถึงนี่นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำไงก็ จ้ำ สายไฟได้เลย
จันกันนะเขา ได้ดันลงปูนหมู
อืม กี่โมงแล้ว
กี่โมงห้าสิบติดเลยเออจะทำอะไร
อืม
กี่โมงปูน
ทีนี้ก็จ้ำ จ้ำเลยนะ จากตัว เจ แปด นี่ มาหาตัว ตัวไดโอดฝั่งขั้วบวกก็ได้นะครับ หรือว่า ตัว jumper ข้างรีเลย์ก็ได้ อืม ที่มันแคบ อืม โอเค แค่นี้นะ ลองเสียบปลั๊กเปิดใหม่ ก็ยัง ติดอยู่ นะครับ ติดแล้วนะครับ Error pressure นะ อีกเก้าห้า ปิดเครื่องได้นะครับ สังเกตดูว่าผมกดปุ่มแล้วก็ ปล่อยคืนนะครับ ก็ติดแล้วนะ กดปุ่มได้ นะ ก็เป็นการซ่อมโดย จ้ำสายไฟ เพียงหนึ่งเส้นนะครับ ถ้ารู้ตำแหน่งก็จะ จำได้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ บอร์ดตัวนี้นะครับ อาการเปิดเครื่องติดลอยมือแล้วดับนะครับ สาเหตุเกิดจากรีเลย์ไม่ทำงานนะครับ อ่า ลายปริ้นขาด เปิดเครื่อง ติด ปุ่มได้นะครับ แล้วก็จะ error pressure นะครับ เดี๋ยวก็ลอง ลองเทส การทำงานอย่างอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ